สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง แค่โพสต์เดียวราคาสุดช็อก ส่องความฮ็อต ซงฮเยคโยขายสินค้าหนึ่งโพสต์ลงไอจี สร้างเม็ดเงินสุดอึ้ง ความฮ็อตของนางเอกซุปตาเกาหลี ซงฮเยคโยสามารถวัดได้จากค่าตอบแทนของเธอ ในการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆ โดยรายการ ที เอ็ม ไอ News ของ เอ็ม เน็ต เผยว่า นางเอกคนดังมีรายได้จากโฆษณาชิ้นละไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย ล้านวอน หรือ ยี่สิบหก ล้านบาทในปี สองพันสิบเก้า มาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซงฮเยคโยเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไปถึง สี่ ตัว คิดแล้วก็รับทรัพย์ไม่ต่ำกว่า สามพันหกร้อย ล้านวอน หรือราว หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทสวยๆ เหตุผลที่เจ้าของสินค้ายอมทุ่ม เพราะพลังซุปตาของซงฮเยคโยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ยกตัวอย่าง บี บี ครีมที่ซงฮเยคโยเคยใช้ออกสื่อ สามารถทำยอดขายทะลุ หนึ่ง ล้านชิ้น หรือลิปสติกก็สร้างยอดขายเกิน หนึ่งแสนหกหมื่น ชิ้นภายใน หนึ่ง เดือน แบรนด์แฟชั่นระดับโลกเคยวิเคราะห์ว่า เจ้าของสินค้าต้องทุ่มเงิน สิบห้า ล้านบาท หากต้องการให้ซงฮเยคโยโพสต์โปรโมทสินค้า หนึ่ง ชิ้น ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแสข่าวดังด้วยนะคะ